เก็บไว้ทุกๆ เรื่องราว รอยยิ้มที่เราเคยมี
ความรักสายสัมพันธ์ของครอบครัวแก้วสำราญ ภายหลังจากคุณตาอินและคุณยายแผนได้ล่วงลับไปตามกาลเวลา ท่านได้ทิ้งไว้ซึ่งมรดกอันล้ำค่า คือสายสัมพันธ์แห่งครอบครัว ที่ยังคงสืบทอดต่อผ่านลูกหลานรุ่นแล้วรุ่นเล่า ปัจจุบันลูกของท่านประกอบด้วย คุณสุรพิน พร้อมบุตรชายคือน้องเดีย คุณจินดา หรือคุณโน พร้อมสามีคุณอดุล และบุตรสาวคุณโน้ต คุณอมรรัตน์ หรือแป๋ม พร้อมบุตรเขยคุณสรายุทธ หรือคุณติน และคุณติ๊ก สุภสันต์ ลูกชายคนเล็กสุดของคุณตาอิน ซึ่งยังรับราชการอยู่ที่จังหวัดกระบี่ แม้แต่ละคนจะมีภารกิจชีวิตแตกต่างกัน แต่หัวใจของทุกคนยังคงผูกพันแน่นแฟ้น ครอบครัวแก้วสำราญจึงเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เปี่ยมด้วยความรัก ความห่วงใย และความสามัคคี ในทุกๆ ปีเมื่อถึงเทศกาลสำคัญ เช่นปีใหม่หรือสงกรานต์ พี่น้องทั้งสี่พร้อมครอบครัวและลูกหลาน จะนัดหมายกลับมารวมตัวกัน เพื่อพบปะ พูดคุย และสร้างความทรงจำร่วมกันอย่างมีความสุข และในปี 2569 นี้ ทุกคนได้ถือโอกาสมารวมตัวกันที่บ้านของคุณอมรรัตน์ หรือแป๋ม ซึ่งเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความอบอุ่น ปีนี้พิเศษยิ่งกว่าทุกครั้ง เพราะคุณติ๊กได้นำลูกเขยชาวต่างชาติ แฟนของน้องไหมไทย ชื่อคุณแจ็ค มาร่วมงานด้วย สร้างสีสันแห่งการสื่อสารภาษาอังกฤษปนภาษาไทยอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะดังตลอดงาน พี่น้องต่างนำของฝากมาแบ่งปัน นำอาหารพื้นบ้านมาช่วยกันปรุง รับประทานร่วมโต๊ะเดียวกัน มีเรื่องราวก็ช่วยกันปรึกษา แบ่งปันทั้งสุขและทุกข์ ท้ายที่สุด ทุกคนได้ตกลงร่วมกันว่า ในทุกๆ ปีต่อจากนี้ จะยึดถือบ้านของคุณอมรรัตน์เป็นศูนย์กลางในการรวมตัวของญาติพี่น้องและลูกหลาน เพื่อสานต่อสายใยรักแห่งครอบครัวแก้วสำราญให้มั่นคงตลอดไป เพราะความรักของครอบครัวคือพลังที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย
เก็บไว้